Get the look street fashion ชุดนี้ เปลี่ยนเสื้อ เกาะอกตัวนี้ให้เลิศแบบนี้ แบบนี้จ้ะสาวๆ ต้องมีทำง่ายไม่ต้องเย็บ สวัสดีเพื่อนสาวทุกๆคน คลิปนี้นิวจะมา Get the look เปลี่ยนเสื้อเกาะอกนี้นะฮะ ให้เป็นแนว street fashion คือชุดนี้ก่อนน้อยมากคือคุณไม่ต้องมีฝีมือ คุณก็ทำได้ และวันนี้ไม่ต้องเย็บด้วยนะ ง่ายนิดเดียว อุปกรณ์ก็คือเป็นเส้นขนมิง คือเส้นขนมิงเนี่ยก็จะมีหลายแบบ คือเส้นขนมิงที่ไม่มีเส้นแบบฟุ้งฟิ้ง ก็จะเป็นเส้นแบบขนมิงแบบธรรมดาแบบนี้นะ ก็จะราคาถูกหน่อย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นเส้นขนมิงที่มีเส้นแบบฟุ้งฟิ้งเนี่ยราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนึงเมตรละ สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย บาท มีเป็นเส้นขนมิงที่เขาแบบเย็บมาให้เรียบร้อยละ คือเป็นแบบนี้ ราคา สอง อันเนี้ยจะไม่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ก็คุณสามารถที่จะไปหาซื้อได้ที่เป็นพาหุรัตน์ สะพานหันเจริญรัตน์หรือตึกตรงแถวประตูน้ำคือตึก Watergate Pavilion วันนี้คุณไม่มีฝีมือในการเย็บก็ทำได้ วันนี้เราก็จะใช้อุปกรณ์กราด นี่นะเข็มกลัด แล้วก็รวมไปถึงเสื้อตัวนี้นะของนิวนี่นะฮะนิวก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคือใช้เข็มกลัด ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะนิวแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายเอ มา DIY กันเลย สาวๆ เรียบร้อยง่ายมากก็แค่ใช้เข็มกลัดเนี่ยเดินตามจังหวะของตัวเสื้อเป็นไอเดียแบบคร่าวๆนะที่สาวๆสามารถนำไปปรับใช้ให้เป็นกับตัวคุณได้ คุณสามารถไปเปลี่ยนโทนสีของขนมิงจะเป็นสีชมพูสีดำสีขาว อะไรก็ได้ตามใจชอบความชอบของสาวๆเลยนะหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆและก็สาวๆทุกคนที่กำลังมองหาไอเดียในการที่จะมา apply แล้วก็ในการแปลงโฉมให้เกิดความโดดเด่นอย่างมีสไตล์น่าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่านิวมีคลิปใหม่ลงมาแล้ว บาย